สวัสดีครับ บทเรียนนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเลเยอร์ สำหรับบทเรียนนี้ผมอาจารย์ชาลีจาก มาย อะคาเดมี่ ดอท ยู เอส จะทำหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนนะครับ เมื่อทุกคนพร้อมแล้วเราก็จะมาทำการตกแต่งภาพไปพร้อมๆกันเลยครับ เราก็จะใช้ภาพตัวอย่างของนางแบบท่านนี้มาทำการเรียนการสอนนะครับ เลเยอร์ของ Photoshop นั้นหลักๆก็มีอยู่ด้วยกันสองประเภทนะครับ ชนิดที่หนึ่งก็คือเลเยอร์แบบแผ่นใสธรรมดา อย่างที่สองก็คือเลเยอร์ที่เรียกว่า adjustment layer นะครับ ผมจะแนะนำเลเยอร์อย่างแรกที่เรียกว่าเลเยอร์แบบแผ่นใสธรรมดาก่อนนะครับ ถ้าหากเรามาคลิกที่ไอคอนของเลเยอร์ด้านล่างนี้ เราก็จะได้เลเยอร์แผ่นใสแบบธรรมดาขึ้นมาแบบนี้ครับ หลังจากนั้นเลเยอร์ชนิดนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นแผ่นใสบางๆวางอยู่บนภาพต้นฉบับนะครับ เราสามารถที่จะทำอะไรกับเลเยอร์แผ่นนี้ได้ โดยที่จะไม่ไปทำความเสียหายให้กับต้นฉบับเลยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างเช่น เราจะละเลงสีหรือทาสีลงไปบนเลเยอร์แผ่นนี้นะครับ ให้ไป เลือกใช้แปรงแบบนี้ครับ จากนั้นเลือกสีนะครับ สีอะไรก็ได้ เราสามารถที่จะ ทำการทาสีหรือว่าลงสีอะไรก็ได้นะครับ ลงบนแผ่นเลเยอร์นี้ จากนั้นเราจะลบออกก็ได้ครับ เลเยอร์แผ่นนี้ก็จะทำหน้าที่ เป็นแผ่นบางๆวางอยู่บน ต้นฉบับของเรานะครับ หลายครั้งหรือบ่อยครั้งที่เราได้ใช้เลเยอร์นี้มาทำการตกแต่งภาพนะครับ เลเยอร์นี้มีมีประโยชน์และมีความสำคัญกับการตกแต่งภาพ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเลเยอร์ชนิดที่สองที่เราเรียกว่า adjustment layer เลเยอร์ชนิดนี้จะเป็นเลเยอร์ที่มีเครื่องมือติดตัวมาด้วยนะครับ เขาจะมีแผงเลเยอร์ที่อยู่ด้านขวาบนอย่างนี้ ให้เราได้เลือกใช้นะครับ เราจะแนะนำอยู่ สองสาม ชนิดที่เราได้ใช้บ่อยๆนะครับ เราจะเริ่มใช้เลเยอร์ชนิดที่เรียกว่า exposure ของเขาก่อนนะครับ เราก็จะได้แผงเลเยอร์พร้อมกับหน้าปัดมาทำการปรับแบบนี้นะครับ ในส่วนนี้สมมุติว่าเราต้องการจะเพิ่มแสงให้กับนางแบบนะครับ เราก็สามารถที่จะเพิ่มแสงจากแผงหน้าปัดนี้นะครับ จากนั้นเลเยอร์ชนิดนี้ที่มีมาสก์มาให้ด้วยด้านขวานะครับ มาสก์นี้จะทำหน้าที่ปกปิดหรือปกป้องในส่วนที่เราไม่ต้องการที่จะแสดงนะครับ ในตัวอย่างนี้เราต้องการที่จะเพิ่มแสงเฉพาะตัวของนางแบบเท่านั้น จากนั้นเราก็จะใช้แปรงเพื่อไปทำการระบายในส่วนที่เราไม่ต้องการจะแสดงนะครับ เมื่อได้เลเยอร์ชนิดนี้ขึ้นมาเราก็จะต้องไปเลือกแปรงมาใช้ครับ จากนั้นเซตให้สีของแปรงเป็นสีดำแบบนี้ครับ ต่อไปเราก็จะสามารถระบายในส่วนที่เราไม่ต้องการจะแสดงนะครับ ในลักษณะนี้ครับ ระบายรอบๆไปอย่างนี้ จะเห็นว่า รอบๆนั้นได้ได้เปลี่ยนไปนะครับ รอบๆของตัวนางแบบนะครับ เลเยอร์ชนิดนี้ มีมาสก์มาให้ด้วยเพื่อใช้ทำการ นี้โดยเฉพาะนะครับ ในลักษณะนี้ครับของนางแบบที่เพิ่มแสงขึ้นมา แต่ส่วนของ background นั้นเราก็ยังสามารถที่จะคงไว้เหมือนเดิมนะครับ ลองปิดเปิดดูนะครับ เราจะเห็นว่าแสงนั้นต่างกันใช่ไหมครับ สำหรับเลเยอร์แบบ Adjustment Layer นี้นะครับ ก็ยังมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Black and White ให้ทำการตกแต่งอีกด้วยนะครับ เราจะมาลองใช้ Black and White กันครับ ให้ไปคลิกที่ไอคอนของ Black and White แบบนี้นะครับ เราก็จะได้แผงเลเยอร์ขึ้นมาพร้อมหน้าปัดมาทำการปรับนะครับ ข้อดีของ Black and White ก็คือเราสามารถที่จะเรียกสีเก่ากลับคืนมาได้นะครับ ในกรณีที่เราได้ทำการตกแต่งภาพไปแล้ว หรือว่าลืมในบางส่วนหรือจะตั้งใจที่จะได้บางส่วนกลับคืนมานะครับ Black and White ก็จะทำหน้าที่เรียกสีเก่ากลับคืนมาได้ครับ เราไปเลือกแปรงลักษณะเดิมนะครับ เลือกแปรงมาใช้ปรับขนาดของแปรงให้ได้ พอเหมาะกับ วัตถุหรือพื้นที่ที่เราต้องการที่จะได้สีเก่ากลับคืนมานะครับ ผมจะทำการระบายในส่วนนี้จะเห็นว่าสีแดงนั้นได้กลับคืนมาเห็นไหมครับ เราเรียกกลับคืนมาเฉพาะสีได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนของภาพนะครับ
Wow.
แบบนี้เป็นต้นนะครับ เรียกกลับคืนมาเฉพาะส่วนได้ครับ นี่ก็เป็นเลเยอร์ที่มีความสำคัญสำหรับนักตกแต่งภาพทั้งหลายนะครับ เราควรจะมีความรู้เกี่ยวกับเลเยอร์ไว้เพื่อทำการตกแต่งภาพนะครับ ในการตกแต่งภาพที่มีความซับซ้อนหรือยากๆต่อไป เราก็จะได้ใช้เลเยอร์นี้เข้ามาประกอบ กับการทำงานนะครับ เอาละครับ ขอให้สนุกกับการแต่งภาพด้วย Photoshop พบกันใหม่ในบทเรียนครั้งต่อไปครับ ลองกดดูนะครับ ขั้นตอนไหนที่ฟังไม่ทันสามารถย้อนวิดีโอกลับไปดูได้ ขอบคุณที่ติดตามผลงานของเราและพบกันใหม่ครับ